ลองจินตนาการว่าบางท่านกำลังเดินไปทำงานตอนเช้าปกติ ท้องฟ้าสดใส แล้วไม่กี่ช่วงตึกต่อมา เห็นผู้คนนับพันคนกำลังเดินขบวนประท้วง พวกเขาถือธงสีดำ มีกะโหลกศีรษะกับกระดูกไขว้แต่ไม่ใช่ธงโจรสลัดธรรมดา มันคือธงจากการ์ตูนเรื่อง One Piece สัญลักษณ์ที่กำลังกลายเป็นเครื่องหมายของคนรุ่นใหม่ทั่วโลกที่ลุกขึ้นมาต่อสู้ ตำรวจยืนเรียงแถวพร้อมอาวุธ บรรยากาศตึงเครียดจนแทบจับต้องได้ แล้วไม่กี่นาทีต่อมา เสียงปืนดังขึ้น ควันแก๊สน้ำตาฟุ้งกระจาย ผู้คนวิ่งหนีกระเจิง บางคนล้มลง บางคนพยายามช่วยเหลือเพื่อน ภายในไม่กี่ชั่วโมง มีผู้เสียชีวิตหนึ่งคน และบาดเจ็บกว่า หนึ่งร้อย คน พี่บัฟเคยเจอสถานการณ์คล้ายๆกันมาครั้งหนึ่ง ตอนไปเที่ยวกรุงเทพปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พอดีขับรถผ่านแยกราชประสงค์ ก็เห็นผู้คนเต็มถนน ตอนแรกนึกว่าคอนเสิร์ตอะไรสักอย่าง แต่พอเข้าใกล้ก็เห็นป้ายประท้วง เห็นคนรุ่นใหม่ถือป้าย พูดคุยกัน บางคนยืนเฉยๆ บางคนตะโกน บรรยากาศมันตึงเครียดแปลกๆ ขับรถผ่านไปก็ยังรู้สึกได้ถึงพลังของคนที่ต้องการความเปลี่ยนแปลง มันทำให้พี่บัฟเข้าใจว่า เวลาที่คนรุ่นใหม่ลุกขึ้นมาเรียกร้องอะไรสักอย่าง มันไม่ใช่แค่เรื่องเล็กๆ แต่มันคือเรื่องที่พวกเขารู้สึกจริงจัง และพร้อมจะเสี่ยงทุกอย่างเพื่อมัน นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นจริงในเมืองลิมา ประเทศเปรู เมื่อวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันยี่สิบห้า การชุมนุมที่เริ่มจากการเรียกร้องความยุติธรรม และการต่อต้านการทุจริต กลับกลายเป็นเหตุการณ์รุนแรงที่ทำให้รัฐบาลต้องประกาศสถานการณ์ฉุกเฉิน สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน พี่บัฟขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Buffy News เรื่องเล่าสามัญแบบเพื่อนเล่าให้เพื่อนฟัง วันนี้เรามีเรื่องราวที่น่าสนใจมากจากอีกฟากโลกหนึ่ง ประเทศเปรูในอเมริกาใต้ ที่คนรุ่นใหม่กำลังลุกขึ้นมาประท้วงอย่างหนัก จนมีผู้บาดเจ็บล้มตายไปแล้วหลายคน แต่สิ่งที่น่าสนใจไม่ใช่แค่การประท้วงเท่านั้น แต่คือสัญลักษณ์ที่พวกเขาใช้ธงโจรสลัดจากการ์ตูนญี่ปุ่นเรื่อง One Piece ที่กำลังกลายเป็นสัญลักษณ์ของการต่อสู้ของคนรุ่นใหม่ทั่วโลก วันนี้เราจะมาดูกันว่าเกิดอะไรขึ้นในเปรู ทำไมคนรุ่นใหม่ถึงโกรธจัด และทำไมธง One Piece ถึงกลายเป็นสัญลักษณ์ของการต่อสู้ครับ เกิดอะไรขึ้นในเปรู เริ่มกันที่บริบทก่อนนะครับ ประเทศเปรูเป็นประเทศในอเมริกาใต้ มีประชากรประมาณ สามสิบสาม ล้านคน และในช่วง สิบ กว่าปีที่ผ่านมา เปรูมีปัญหาทางการเมืองอย่างหนัก จนมีประธานาธิบดีถึง เจ็ด คนในรอบ หก ปี บางคนลาออก บางคนถูกไล่ออก บางคนติดคุกเพราะคดีทุจริต สถานการณ์การเมืองมันยุ่งเหยิงมาก ปัญหาหลักของเปรูคือ ระบบการเมืองที่ไม่เสถียร การทุจริตคอร์รัปชันที่แพร่หลาย และความเหลื่อมล้ำทางสังคม ประชาชนส่วนใหญ่รู้สึกว่านักการเมืองไม่สนใจพวกเขา สนใจแต่เงินในกระเป๋าตัวเอง ระบบยุติธรรมก็ไม่ยุติธรรม คนรวยหนีคดีได้ คนจนติดคุก การประท้วงครั้งนี้เริ่มต้นจากคนรุ่นใหม่ หรือที่เรียกกันว่า Gen Z ที่ออกมาเรียกร้องให้ประธานาธิบดีคนปัจจุบันลาออก พวกเขาต้องการการปฏิรูประบบการเมือง ต้องการความยุติธรรม และต้องการอนาคตที่ดีกว่า แต่รัฐบาลปฏิเสธที่จะลาออก และใช้กำลังตำรวจปราบปรามผู้ประท้วงอย่างรุนแรง พี่บัฟจำได้ว่าตอนเป็นนักศึกษาเคยเจอสถานการณ์คล้ายๆ กันในมหาวิทยาลัย ตอนนั้นนักศึกษาออกมาประท้วงเรื่องค่าหอพักที่แพงเกินไป คณะผู้บริหารไม่ยอมฟัง บอกว่าต้องเป็นแบบนี้ไม่มีทางเปลี่ยน พวกเราก็รู้สึกโกรธ รู้สึกว่าไม่ได้รับการเคารพ รู้สึกว่าเสียงของเราไม่มีค่า จนในที่สุดก็ต้องนัดชุมนุมใหญ่ นั่งปิดถนนหน้ามหาวิทยาลัย ตอนนั้นอาจารย์บางท่านก็มาคุยด้วย พยายามเจรจา บางท่านก็ไม่สนใจ สุดท้ายก็ไม่ได้อะไร แต่มันทำให้พี่บัฟเข้าใจว่า เวลาที่คนรู้สึกว่าไม่มีใครฟัง มันสะสมไปเรื่อยๆ จนวันหนึ่งมันระเบิดออกมา เหมือนกับที่เกิดขึ้นในเปรูตอนนี้ เหตุการณ์วันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันยี่สิบห้า นั้นรุนแรงมาก ผู้ประท้วงหลายพันคนมารวมตัวกันที่จัตุรัสหลักในเมืองลิมา พวกเขาถือป้าย ตะโกนคำขวัญ และที่สำคัญคือ ถือธงโจรสลัด One Piece สูงขึ้น ตำรวจพยายามสลายการชุมนุมด้วยแก๊สน้ำตา กระสุนยางและปืนจริง ในที่สุดมีผู้เสียชีวิตหนึ่งคน และบาดเจ็บกว่า หนึ่งร้อย คน รัฐบาลประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินในเมืองหลวง ห้ามชุมนุม ห้ามออกนอกบ้านหลังเวลาหนึ่งทุ่ม และเพิ่มกำลังตำรวจลงพื้นที่ ทำไมถึงใช้ธงโจรสลัด One Piece ตรงนี้น่าสนใจมากครับ ธงโจรสลัดจากการ์ตูนญี่ปุ่นเรื่อง One Piece กำลังกลายเป็นสัญลักษณ์ของการต่อสู้ของคนรุ่นใหม่ทั่วโลก ไม่ใช่แค่ในเปรู แต่ยังมีในอินโดนีเซีย เนปาล มาดากัสการ์ โมร็อกโก และอีกหลายประเทศทั่วโลก แต่ทำไมถึงเป็นธงนี้ เหตุผลหลักๆ มีอยู่หนึ่ง One Piece เป็นการ์ตูนที่ขายดีที่สุดในประวัติศาสตร์ คนรุ่นใหม่ทั่วโลกเติบโตมาพร้อมกับมัน เรื่องราวของมังกี้ดีลูฟี่ และลูกเรือของเขาที่ต่อสู้กับระบบที่ไม่ยุติธรรม ต่อสู้กับรัฐบาลโลกที่คอร์รัปชัน ต่อสู้เพื่อเสรีภาพและความฝัน มันสะท้อนกับสิ่งที่คนรุ่นใหม่รู้สึกในปัจจุบัน สอง. ธงโจรสลัดในเรื่อง One Piece เป็นสัญลักษณ์ของการกบฏ การต่อต้านอำนาจและการต่อสู้เพื่อเสรีภาพ มันไม่ใช่แค่การ์ตูน แต่มันกลายเป็นสัญลักษณ์ของการต่อสู้ที่แท้จริง คนรุ่นใหม่เลือกใช้มันเพราะมันแทนค่าความรู้สึกของพวกเขา ความรู้สึกที่ว่าเราต้องต่อสู้ เราต้องเปลี่ยนแปลง เราไม่ยอมแพ้ สาม มันเป็นสัญลักษณ์ที่ข้ามวัฒนธรรม ข้ามพรมแดน คนรุ่นใหม่ทั่วโลกรู้จักมัน เข้าใจมัน และรู้สึกเชื่อมโยงกัน เวลาที่เห็นคนในเปรูถือธง One Piece คนในอินโดนีเซียก็รู้สึกเหมือนเป็นพวกเดียวกัน มันสร้างความเป็นหนึ่งเดียว สร้างพลัง สร้างความรู้สึกว่า เราไม่ได้ต่อสู้คนเดียว เรามีเพื่อนทั่วโลก ปัญหาลึกๆของเปรู เจ็ด ประธานาธิบดีใน หก ปี มาดูกันหน่อยว่าเปรูทำไมถึงมีปัญหาการเมืองขนาดนี้ ตั้งแต่ปี สองพันสิบหก เป็นต้นมา เปรูมีประธานาธิบดีถึง เจ็ด คนในรอบ หก ปี นี่ไม่ใช่เรื่องปกติเลย ปกติแล้วประธานาธิบดีควรดำรงตำแหน่งประมาณ สี่ถึงห้า ปี แต่ในเปรูบางคนอยู่ได้แค่ไม่กี่เดือน สาเหตุหลักมาจากรัฐธรรมนูญที่เขียนในสมัยของอดีตประธานาธิบดีอัลเบอร์โต ฟูจิโมริ ซึ่งเป็นเผด็จการ รัฐธรรมนูญฉบับนี้สร้างระบบที่ไม่เสถียรทำให้ฝ่ายบริหารและฝ่ายนิติบัญญัติขัดแย้งกันตลอดเวลา รัฐสภาสามารถถอดถอนประธานาธิบดีได้ง่าย และประธานาธิบดีก็สามารถยุบสภาได้ เลยกลายเป็นว่าทุกคนต่อสู้กันเพื่อประโยชน์ตัวเอง ไม่มีใครสนใจประชาชน นอกจากนี้ยังมีปัญหาการทุจริตที่แพร่หลายมาก นักการเมืองหลายคนถูกจับในคดีรับสินบน ล้างเงิน และทุจริตต่างๆ ประชาชนเลยรู้สึกว่า ระบบการเมืองมันเน่าเปื่อยเหย ไม่มีใครไว้ใจได้ ใครก็ตามที่เป็นนักการเมืองก็คิดแต่จะทุจริต ความเหลื่อมล้ำทางสังคมก็เป็นอีกปัญหาหนึ่ง คนรวยในเปรู รวยมาก คนจน จนมาก ชนชั้นกลางมีน้อย และโอกาสในการขึ้นสู่ชนชั้นที่สูงกว่าก็มีน้อยมาก ระบบการศึกษาไม่ดี ระบบสาธารณสุขไม่เพียงพอ งานก็หายาก เงินเดือนต่ำ คนรุ่นใหม่เลยรู้สึกว่า อนาคตไม่มีความหวัง Gen Z ทั่วโลกกำลังลุกขึ้นมาต่อสู้ สิ่งที่เกิดขึ้นในเปรูไม่ใช่เรื่องแปลก ในช่วง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมา คนรุ่นใหม่ทั่วโลกกำลังลุกขึ้นมาประท้วงและเรียกร้องการเปลี่ยนแปลง ไม่ว่าจะเป็นในอินโดนีเซีย ที่คนรุ่นใหม่ออกมาประท้วงกฎหมายที่ไม่ยุติธรรม ในเนปาลที่ประชาชนเรียกร้องการปฏิรูปรัฐธรรมนูญ หรือในมาดากัสการ์ที่คนรุ่นใหม่ประท้วงการทุจริตของรัฐบาล สิ่งที่น่าสนใจคือ ในการประท้วงหลายครั้ง เราจะเห็นธงโจรสลัด One Piece โผล่มา มันกลายเป็นภาษาสากลของคนรุ่นใหม่ที่ต้องการการเปลี่ยนแปลง มันเชื่อมโยงผู้คนที่ไม่เคยรู้จักกันที่อยู่คนละทวีป ให้รู้สึกว่าเราต่อสู้ไปด้วยกัน ปัญหาของประชาชนรุ่นใหม่มี สาม อย่าง หนึ่ง. พวกเขาเติบโตมาในยุคที่เทคโนโลยีพัฒนาอย่างรวดเร็ว พวกเขาเข้าถึงข้อมูลข่าวสารได้ง่าย เห็นความไม่ยุติธรรมทั่วโลกผ่านโซเชียลมีเดีย เห็นว่าคนรุ่นก่อนทำลายสิ่งแวดล้อม ทำลายเศรษฐกิจ แล้วทิ้งปัญหาให้พวกเขาแก้ พวกเขารู้สึกว่าอนาคตไม่มีความหวัง ค่าครองชีพสูงขึ้น ค่าที่อยู่อาศัยแพงขึ้น เงินเดือนไม่เพิ่ม งานหายาก การศึกษาแพง แต่หางานไม่ได้ ระบบเศรษฐกิจมันดีไซน์มาให้คนรวยรวยขึ้น คนจนจนลง และคนรุ่นใหม่ไม่เห็นทางออก พี่บัฟเข้าใจความรู้สึกนี้ดี ตอนเป็นนักศึกษาเคยคิดว่าถ้าเราตั้งใจเรียน ตั้งใจทำงาน เราก็จะประสบความสำเร็จ แต่พอเริ่มทำงานจริง ก็พบว่ามันไม่ง่ายอย่างที่คิด เงินเดือนไม่พอใช้ ค่าเร่นบ้านกินเงินครึ่งหนึ่ง อีกครึ่งหนึ่งก็เอาไปกินข้าว ค่าน้ำค่าไฟ ค่ารถ พอเหลือก็แทบไม่มี จะออมเงินก็ยาก จะซื้อบ้านก็เป็นไปไม่ได้ ตอนนั้นก็รู้สึกท้อแท้ รู้สึกว่าระบบมันไม่ยุติธรรม แต่ก็ยังไม่โกรธจนต้องออกไปประท้วง แต่ถ้าสถานการณ์มันแย่กว่านี้อีก ถ้ารัฐบาลทุจริตมากกว่านี้ ถ้าโอกาสในชีวิตน้อยกว่านี้ พี่บัฟก็คงต้องออกไปประท้วงเหมือนกัน
ภาพใหญ่วิกฤตประชาธิปไตยทั่วโลก สิ่งที่เกิดขึ้นในเปรูเป็นส่วนหนึ่งของปัญหาใหญ่ที่เกิดขึ้นทั่วโลก ประชาธิปไตยกำลังอ่อนแอลง ผู้คนเริ่มไม่ไว้วางใจระบบการเมือง ไม่เชื่อว่านักการเมืองจะทำอะไรเพื่อพวกเขา ในหลายประเทศระบบการเมืองกลายเป็นเกมของคนรวยและมีอำนาจ คนธรรมดาไม่มีเสียง ปัญหาใหญ่อีกอย่างคือความเหลื่อมล้ำที่เพิ่มขึ้นทั่วโลก คนรวย หนึ่งเปอร์เซ็นต์มีทรัพย์สินมากกว่าคนทั้งโลกรวมกัน คนรุ่นใหม่เห็นสถิติแบบนี้ แล้วโกรธ เพราะมันไม่ยุติธรรม พวกเขาทำงานหนักแต่ไม่ได้อะไร ในขณะที่คนรวยรวยขึ้นเรื่อยๆ โดยที่ไม่ต้องทำอะไรเลย การเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศก็เป็นอีกปัญหาที่ทำให้คนรุ่นใหม่โกรธ พวกเขาเห็นว่าคนรุ่นก่อนทำลายโลก ตัดไม้ทำลายป่า เผาเชื้อเพลิงฟอสซิล ปล่อยมลพิษ และทิ้งปัญหาให้พวกเขาแก้ ในขณะที่คนรุ่นก่อนยังคงปฏิเสธที่จะเปลี่ยนแปลง ยังคงเลือกผลประโยชน์ระยะสั้นมากกว่าอนาคตของโลก ทั้งหมดนี้สะสมกันจนคนรุ่นใหม่รู้สึกว่า พอแล้ว เราต้องลุกขึ้นมาทำอะไรสักอย่าง เราไม่อยากจะนั่งดูระบบที่ไม่ยุติธรรมนี้ทำลายอนาคตของเรา เราต้องต่อสู้ เปรูจะเป็นอย่างไรต่อไป หลังจากเหตุการณ์รุนแรงเมื่อวันที่ สิบหก ตุลาคม รัฐบาลเปรูประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินในกรุงลิมา ห้ามชุมนุม ปิดเมือง เพิ่มกำลังตำรวจ พยายามปราบปรามการประท้วง แต่คำถามคือมันจะได้ผลหรือไม่ ประวัติศาสตร์บอกเราว่าการใช้กำลังปราบปรามไม่เคยแก้ปัญหาที่แท้จริงได้ มันอาจจะหยุดการประท้วงชั่วคราว แต่ความไม่พอใจยังคงอยู่ มันจะสะสมไปเรื่อยๆ จนวันหนึ่งมันระเบิดออกมาอีกครั้ง และอาจจะรุนแรงกว่าเดิม ผู้เชี่ยวชาญหลายคนเห็นตรงกันว่า เปรูต้องการการปฏิรูปที่แท้จริง ต้องเปลี่ยนรัฐธรรมนูญ ต้องสร้างระบบการเมืองที่เสถียร ต้องจัดการกับทุจริต ต้องลดความเหลื่อมล้ำ แต่ปัญหาคือใครจะทำ นักการเมืองปัจจุบันไม่อยากเปลี่ยน เพราะระบบปัจจุบันเป็นประโยชน์กับพวกเขา ดังนั้นสถานการณ์ในเปรูน่าจะยังคงตึงเครียดต่อไป คนรุ่นใหม่ไม่ยอมถอย พวกเขาจะออกมาประท้วงอีก อาจจะไม่ใช่วันนี้ แต่ก็เร็วๆนี้ และในครั้งต่อไปอาจจะมีคนมากกว่าเดิม อาจจะรุนแรงกว่าเดิม เพราะพวกเขารู้สึกว่าไม่มีทางเลือกอื่น บทเรียนสำหรับเรา เรื่องราวจากเปรูให้บทเรียนสำคัญกับเราหลายอย่าง หนึ่งคืออย่าทำเป็นไม่เห็นความไม่พอใจของประชาชน โดยเฉพาะคนรุ่นใหม่ เมื่อพวกเขาออกมาเรียกร้อง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่ เราต้องฟัง ต้องเข้าใจ ต้องหาทางแก้ไข ไม่ใช่เมินเฉย ไม่ใช่ปิดกั้น ไม่ใช่ปราบปราม สอง. ระบบการเมืองต้องโปร่งใส ต้องยุติธรรม ต้องให้โอกาสประชาชนมีส่วนร่วม การทุจริตคอร์รัปชันทำลายความเชื่อมั่นของประชาชน เมื่อประชาชนไม่เชื่อระบบ พวกเขาก็จะหาทางอื่นในการเปลี่ยนแปลง และบางทีทางนั้นอาจจะรุนแรง สาม. คนรุ่นใหม่ไม่ใช่คนที่ไม่รู้เรื่อง พวกเขาเข้าถึงข้อมูล พวกเขาคิด วิเคราะห์ พวกเขารู้ว่าอะไรถูกอะไรผิด เมื่อพวกเขาออกมาประท้วง ไม่ใช่เพราะถูกใครมาหัวมา แต่เพราะพวกเขาเห็นปัญหาจริง ๆ และต้องการแก้ไขจริง ๆ สี่. สัญลักษณ์มีพลัง ธงโจรสลัด One Piece อาจจะดูเหมือนแค่การ์ตูน แต่มันกลายเป็นสัญลักษณ์ของการต่อสู้ เป็นสิ่งที่เชื่อมโยงผู้คนทั่วโลก เป็นภาษาที่คนรุ่นใหม่เข้าใจ มันแสดงให้เห็นว่า วัฒนธรรมป๊อปไม่ได้แค่เป็นความบันเทิง แต่สามารถกลายเป็นเครื่องมือทางการเมืองได้ เรื่องราวที่เกิดขึ้นในเปรูวันนี้ เตือนให้เราเห็นว่าคนรุ่นใหม่ทั่วโลกกำลังเปลี่ยนแปลง พวกเขาไม่ยอมรับระบบที่ไม่ยุติธรรม พวกเขาไม่ยอมนั่งเฉย พวกเขาพร้อมที่จะลุกขึ้นมาต่อสู้ แม้ว่าจะต้องเสี่ยงอันตราย แม้ว่าจะต้องเจอการปราบปราม แต่พวกเขาเชื่อว่าการต่อสู้เพื่ออนาคตที่ดีกว่า มันคุ้มค่า มันทำให้พี่บัฟนึกถึงคำพูดหนึ่งใน One Piece ที่มังกี้ดีลูฟี่เคยพูดว่า ฉันจะไม่วิ่งหนี ฉันจะไม่ถอย เพราะว่าฉันมีเพื่อนที่เชื่อใจ และความฝันที่ต้องทำให้สำเร็จ คำพูดนี้อาจจะฟังดูง่ายๆ แต่มันสะท้อนจิตวิญญาณของคนรุ่นใหม่ที่ออกมาประท้วงในเปรูและทั่วโลก พวกเขาไม่วิ่งหนี ไม่ถอย เพราะพวกเขามีเพื่อน มีความหวัง และมีความฝันที่จะสร้างโลกที่ดีกว่า คำถามคือเราจะรับฟังพวกเขาไหม เราจะเปลี่ยนแปลงไหม หรือเราจะปล่อยให้สถานการณ์บานปลายไปอีก คำตอบอยู่ที่เราทุกคน ที่นักการเมืองที่ผู้มีอำนาจที่จะต้องเลือกว่าจะฟังเสียงของประชาชน หรือจะปิดหู จะเปิดโอกาสให้เปลี่ยนแปลง หรือจะบังคับให้ทุกอย่างเหมือนเดิม พี่บัฟหวังว่าเราจะเลือกทางที่ถูก เลือกที่จะฟัง เลือกที่จะเปลี่ยนแปลง เพราะถ้าเราไม่เปลี่ยน โลกนี้ก็จะยิ่งแย่ลงเรื่อยๆ แต่ถ้าเราฟังกัน เข้าใจกัน ร่วมมือกัน พี่บัฟเชื่อว่าเราสามารถสร้างโลกที่ดีกว่าได้ โลกที่ยุติธรรมกว่า โลกที่ทุกคนมีโอกาส ไม่ว่าจะเกิดมาในครอบครัวไหน มีสีผิวอะไร หรืออยู่ที่ไหนในโลกใบนี้ ขอบคุณที่ติดตามครับ สวัสดีครับ